บัดนี้เราก็มาดูผลงานของเราเนาะ อ้ายกลิ่นหอมแพงพี่น้อง จ้าพบกับช่องไทบ้านบันเทิงโชว์โดยช่างพี่สุธาโดยพี่สุธาบิวตี้ซาลอนสวยได้ไม่ต้องรอชาติหน้าค่ะมื้อนี้เราสิมาเฮ็ดอีหยังกันพี่น้อง ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหรอไม่ใช่ค่ะตำน้ำพริกเก็บไว้กินพี่น้องเตรียมใส่น้ำปลาแดก แล้วก็เอาเก็บใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะ อันนี้กระเทียม หัวหอมล้างแล้วนะอันนี้พริกผงนะ อันนี้ก็ผงนัวค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตะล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 ำ ตำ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 ค่ะทำแจวกินเองพี่น้อง ปัวพุ่นน่ะ เปิดฝาไว้รอเลยค่ะ เวลาตักใส่โคกมันสิได้ง่ายเนาะพี่น้องเอ้ย ค่ะแจวบุเป็นอันนี้เราก็ใส่ น้ำตาลลงไปเลยนะคะในครกในสาก อันนี้ซิตั้มไว้ ปัวลงไปค่ะ ผงนัว ใส่ไปตามที่อยากจะใส่ค่ะ พอจากนั้นเราตั้มแจวไว้เป็นเรากินกับข้าวอีกพี่น้อง กินกับข้าว เก็บไว้ในใส่ตู้เย็นเนาะ โอ้ย ตำให้กระเทียมกับหัวหอมมันเข้ากันพี่น้อง บักพริกข้าวกับใส่เป็นบักพริกผงแทนเลยนี่ พริกกับเกลือเข้ากันค่ะ เพื่อเราจะเอาไปใส่ในกระปุกเนาะพี่น้องเนาะ จากนั้นเราก็ใส่ ข้าวคั่วไปเลยค่ะ เบิดเลยค่ะ อันนี้ก็บักพริกผงนะคะ ก็โหยลงไปเลยค่ะ อืม แล้วก็ตามไปก่อน ให้มันเข้ากันก่อนนิดนึง จากนั้นก็เอา หัวหอมที่เราล้างไปเนาะพี่น้องเนาะหัวหอมที่ล้างไว้ <laughs> ใส่ไปลงไปเลยค่ะ แล้วก็มาตั้มหัวหอมให้มันแหลกพี่น้อง กินให้มันเป็นอันนี้เนาะเป็นยา ใส่รวมกันแล้วเนาะเราก็มาโขลก หัวหอมกระเทียม พริกเครื่องปรุงทุกอย่าง ให้มันแหลกพี่น้อง ตำตำตำแล้วก็ตำตำตำ แล้วเราก็จะมาใส่น้ำปลาแดกค่ะน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าเขย่ามันก่อนเลยค่ะเด้อ เคย่าเคย่าค่ะ อันนัวๆมันอยู่ข้างล่างสิเด็ก ขึ้นมาทั้งเทิงพี่น้อง เราก็เคย่า แล้วเราก็ใส่ น้ำปลาแดกลงไปเลยค่ะ นี่ เราก็สิได้น้ำพริกของเรา ทำไว้หลายบอกก็ใส่เพราะสำนึงอยู่เลยพี่น้องแล้วก็นี่ค่ะ น้ำปลาของ ใส่ลงไปอีกพี่น้อง ค่ะ อุ้ย หอม ขึ้นหูดังค่ะ พี่น้องก็ขลวยขลวยมันเข้ากันเลยค่ะ <laughs> รู้จักขลวยขลวยไหมคะคนคนนั่นแหละค่ะ อันนี้ฮะกับซิเตรียมกองสูญญากาศพี่น้อง เตรียมกล่องหรือเตรียมกระปุกก็ได้นะคะ <laughs> แต่เสียดายนะ แล้วเราก็มาตัก แล้วเราก็มาตักเลยค่ะ ตักใส่กระปุกพี่น้อง นะ ตักใส่กระปุก เราก็เก็บไว้กินด้นใดนี่พี่น้องเอ้ยหลายขาบอยู่ กินปลาแดกหอมตวงๆเลยแล้วก็กระเทียมหัวหอม ไม่ต้องโขลกให้มันละเอียดเกินนะคะ พอดีพอดีนะคะสูตรพิสุทธาสวยได้ไม่ต้องรอชาติหน้าค่ะสวยชาตินี้ละค่ะก็สวยได้ซ้ำนี้ซ้ำหยัง คนสร้างกันหลายไม่สวยแต่ไม่เคยว่างนะคะ ไม่เคยว่างเพราะว่าไม่เคยออกไปไหนเนาะ <laughs> ข้าวสวยแล้วก็หุงไว้แล้วค่ะข้าวหอมมะลิยั่วๆค่ะ รานค่ะ สิบกว่าปีแล้วพี่น้องอยู่กับพี่สุธาสิบกว่าปีแล้วนี่ ยี่ห้อนี้เลยค่ะซาบค่ะมันจะดูแบบว่า มีคราบมีอะไรบ้างนะคะแต่อย่าลืมนะคะสิบกว่าปีแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามไทบ้านบันเทิงโชว์ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สับตะไคร้ใบมะกรูดบอกค่ะ แล้วพบพ้อกันใหม่ค่ะ กับช่างเสริมสวยพี่สุธา พี่สุธาสวยได้ไม่ต้องรอชาติหน้า เจอกันในช่องของไทบ้านบันเทิงโชว์ อย่าลืมนะคะ กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อไปค่ะ ขอขออนุญาตไหว้มือเดียวนะคะ